พื่อว่าอธิษฐานจิตเอาตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาทำดีเพื่อลูกมาทำถูกเพื่อหลานมาทำทานเพื่อตนทำกุศลเพื่อตัวมาทำบุญก่อนกินรักทรัพย์สินก่อนไปก่อนจะจรจากไปก่อนจะไปจากกันขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญเนาะมาสร้างบุญเพิ่มมาเติมบุญใหม่มาใส่บุญเก่ามาทำบุญมือนี้ก็ให้มีใจตั้งต่อเด้อแม่เด้อสมพ่อกอกให้กอสมพ่อสั่งก็ให้สั่งอย่าหมางหน้านายหนีโอกาสหอดมือนี้เจ้ามิโชคมหาศาลทานลงไปจะลังเล่หันเหไปหน้าบุญพลาจะมองข้ามไผ่ทำตามสิได้เพิงคำว่าใช่คือชัยชนะทุกอย่างต้องชัยชนะ คือจุดเทียนชัยในมือนี้ขอให้พี่น้องเฮามีความตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านระวังจุดเทียนชัยเสียงของกองระฆังผู้ใดมีรถก็ไปจีบแจเอาโศกเอาไส้ถือว่าในวันปีใหม่เนาะที่มาหอดปีใหม่มาหอดแล้วสิแววขึ้นลื่นหลัง แต่ว่าท่านพี่ท่านน้องต้องขออนุญาตบางท่านไปผู้ที่คือเนาะว่า ฉะนั้นแล้วมีความตั้งจิตตั้งใจของเราเรื่องเหนื่อยเนาะ พอดีคนเราได้เลย ก็ดีแล้วเลย อาศัยที่จะ โอ้ยมันก็มาดี เตรียมการหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้ยังหากันไม่ได้เห็นที่ว่ากันหาไม่รู้ เสาเล้านนกะเลนร่วมบริจาค100 บาทสำหรับพ่อน้องเฟนเนาะ อนุโมทนาเด้อพ่อเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะในมือนี้กำลังมาเนาะเตรียมการได้เพราะว่าจะเป็นมีศาสตร์มีเสือผู้ใดมีศาสตร์มีเสือ แต่เตรียมการเนาะหรือว่าบ่มีก็ไม่เป็นไรก็พอเด้อสำหรับศาสตร์เนาะมือนี้ถือว่าพ่อแม่เข้าได้มีโอกาสมาบวงรวมหรือว่ามาทำชายอีก40 บาทอนุโมทนาด้วยลูกไส้เด้อเจ้าอยู่ในวัยต้นเยาวชนของชาติบัดต่อไปภาคหน้าจะเลื่อนกาใหญ่สูงชีวิตเจ้าให้โลด กรรมการเตรียมการไว้ผู้อยู่ละข้างก็อยู่ละข้างผู้อยู่คลองก็อยู่คลองผู้อยู่คลองก็อยู่คลองฉะนั้นแล้วให้เตรียมการเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมน้ำเตรียมแรงเตรียมแรงเตรียมทางโอ้ยอยากเตรียมแรงก็ไม่อีกเนาะ คุณชม บ้านโพใจร่วมบริจาคต่อยอดนี้อีก40 บาทขอบคุณขอบคุณขออนุโมทนาเด้อ
นะครับขออนุญาตนะครับประมาณขีดแจงในส่วนเวลานะครับประมาณนะครับเริ่มขออนุญาตปัดคำเด้อพี่น้องนะครับมือนี้ได้มาเอาบุญน้ำกันมารวมบุญสมโภชพระประธานอยู่วัดโนนสนามบุญหลังเขาย่าบุญหอดยอดตนบุญหอดยอดเกี้ยวนะครับได้ร่วมบุญร่วม
เจ้ากำลังศึกษาสันประถมอยู่แล้วให้คูณแก้วซอยสู้ได้บักหลาเด้อใหญ่ขึ้นมาให้ยังมีตัวนี้ <laughs> หวัดดีครับหวัดดี แน่แน่มาอีกแล้วคุณพ่อต่อยอด คุณพ่อสมหวังปราบชมพูพี่น้องเฮาได้มีโอกาสได้ทำบุญด้วยกันมีการอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อตลอดทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณป้านาอาที่มาหาลานบุญลานธรรมใน ศิลปะหนึ่งร่วมบริจาคต่อยอดอีก20 บาทประมาณ100 บาทประมาณอาพอสุขพวกเราในสารกันหมาหน้าในนี้เมื่ออาทำมือจอผู้โชคมหาศาลทางไปจะเล่าเรื่องมาเมไปนาบุญพาได้ร่วมทำไปชอบทำให้ไปตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีแต่ความสมหวังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการคุณพ่อเฮามาจากบ้านไหนอีพ่อทั้งนี้ พ่อใหญ่โน่นแค้นพ่อใหญ่หยังอ่ะ โอ้ โอ้ นาโอ้ คุณแม่สมพิษบุญช่วยร่วมบริจาคต่อยอดอีก100 บาทอนุโมทนาด้วยแม่เด้อ100 บาทและก็คุณแม่สมัยดอกรักร่วมบริจาคต่อยอดให้อีก40 บาทเป็นเหตุที่สี่บุญพเวทฟังเทศมหาชาติฝูงบุญญาพี่น้องพ่อละแม่ทั้งหลายทั้งหญิงชายทั้งสาวเบาขน้องเด็กน้อยมีจำนวนหลายร้อยมาคอยฟังพระสงฆ์เทศบุญพระเวทเพียงแค่เท่านี้ต้องอดต้องอยากมาโน่นสนามของเราให้พี่น้องได้ส้มซืน <laughs> มาบุญประจำปีในปีนี้เนาะถือว่าบุญประจำปีก็เจดีย์ก็เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีฮี12ข้อง14ไว้เนาะสื่อห้อยตาที่คนใดยังไม่ทันได้ลงทะเบียนบวชที่บางบูชาดอกไม้ธูปเทียนตลอดทั้งต่อยอดเทียนชัยกลับมาให้แม่เด้อในช่วงนี้อีกจักหน่อยจะทำพิธีทางศาสนากับผมก็จะได้อวยโยงตามโลกไหนฉะนั้นแล้ว